เมื่อไหร่จะโหลดเสร็จ ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมอยู่กับผมช่องมินนะครับเนาะ แล้วก็ในวันนี้เราจะมาเล่นเกม World of Tank นะครับผมนะซึ่งก็เป็นเกมรถถังที่
จะอัดคลิปเหรอ
สุดยอดมาก
จะอัดคลิปเหรอ
นั่นแหละนะ คือเกมนี้ผมก็เล่นมาแบบก็นานแล้วแหละเนาะเป็นดีเลยแหละเนาะ แต่ผมก็ได้รถถังแค่นี้นะ มีKV2ด้วยเห็นไหม นะแล้วเราจะมาโชว์ความกากของผมนะผมนะ ไม่ใช่อะไรหรอกท่านผู้ชม เป็นหนึ่งนะ นี่สถิติเนี่ย พ่ายแพ้371ครั้ง <laughs> โอ้ เป็นไงเชื่อผมยังว่าผมแพ้บ่อยนะแล้วผมก็ชอบเล่นรถถังพิฆาตไม่ชอบเล่นไอ รถถังหนักที่สุดนะผมแล้วก็ ระดับ V ก็เล่นเยอะสุดนะผม ระดับ D V เหรอ V ไหนวะ อ๋อรถถังระดับนี้ ผมมีรถถังกี่คันวะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8คัน8คันนะผมแล้วก็มีที่ว่าง5 5 5แล้ววะ5ช่องว่างนะ พูดเร็วผมเนี่ย ซึ่งวันนี้ผมเราเดี๋ยวผมมาจะปั๊มเงินด้วยนะผม ตั้งให้ผมในวันนี้ผมก็คือผมมาจะซื้อไอ้รถนี่ครับผม นาฮอเปล่าวะอ่านดูเปล่านะ นาฮอน่าจะนาฮอ <laughs> นะถ้าผมอ่านผิดก็ขอโทษด้วยผม ถ้าผมอ่านผิดก็คอมเมนต์ได้ผมว่ามันอ่านว่าอะไรกันแน่นะผมภาษาไทยเนาะ น่าจะนาโฮนั่นแหละนะแต่ว่าชอบเรียกว่านามิซีนะผมไม่รู้เพราะอะไร มาครับเงียบ ก็ มีเทเกอร์ครับผมเราจะมาเล่น ถังไทย KV2 นะวะไม่ใช่ไทย อ่ะเล่น KV2 ผม ซึ่ง KV2 ผมเป็นรถถังที่ ก็นั่นแหละผมก่อก็ไม่หนักเลยเกมนี้นะแต่ก็หนักอยู่ผมสำหรับรถถังเบาๆเนี่ยมันจะยิง KV แทบไม่เข้าแต่ก็เข้านั่นแหละถูกไหม ซึ่งเกาะด้านหน้ามันก็ไม่ค่อยแข็งแรงอ่ะแต่ในสงครามมัน นั่นแหละ เดี๋ยวผม กระสุนเพิ่มก่อน10เอา8นัด กับอีก5นัด ก็ยังดี ไป ผมกินน้ำก่อนเนาะ
เกือบตัวยกของมาแล้ว
เมื่อกี้มาละ ไอ้สองถ้าท่านผู้ชมได้ยินเสียงพัดลมเนี่ยก็ขออภัยด้วยครับผม มาอ่ะกลัวด้วยไหมเนี่ย จะว่าไปนี่แมปอะไรวะเนี่ยโอ้สวยนะเนี่ยประเทศจีนเหรอวะจีนแล้ว ดูจากสภาพนี้ก็รู้แล้วจีนหรือญี่ปุ่น เสียงเพลงนี่ก็น่าจีนแหละนะ มีไทเกอร์พีนะ ไอ้นี่ดีแมน ปฏิเสธไม่อะ วันนั้น อุ้ย กระสุนต้องเป็น HE ผมถึงจะเรียกว่า KV เพราะมันยิงโคตรแรง KV แต่ด้วยสาเหตุที่ว่ามันราคาแพงเกินก็ผมก็เลย พยายามยิง ให้มันแบบให้มัน โดนเป้าสุดนะเพราะไม่งั้นมันจะเสีย825 บาทฟรีๆนะถ้าท่านผู้ชมสังเกตเมื่อกี้ก็น่าจะรู้เนาะหรือเคยเล่นแล้วก็น่ารู้เนาะ ว่า KV มันโคตรแพงนะ คือแบบค่าแค่ค่ารถถังแม่งก็แพงแล้วค่ากระสุนมันรวมด้วยจะขนาดไหนวะ โคตรแพง ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ปลดล็อกอะไรรถถังใหม่เลยเนาะ ก็เลยว่าวันนี้แหละนะผมจะได้ไอ้นาโฮนาโฮนะคอมโอ้ไม่ใช่ โทษทีเนาะ เรายึดจุด A แล้ว แต่ผมไม่ได้ยึดเพื่อนยึด ที่ไม่เห็นรถถังใคร เพื่อนกลับมาอีกทีทำไมเพื่อนเลือดแม่งเหลือครึ่งหนึ่งวะ โอ้ว้าวว้าวว้าวผมโดนจับได้ ตีตะขาบรถถังเสียหายมันต้องบอกก็รู้แล้วข้างล่างอะ ของเล่นเควีก็โหดอยู่นะ ก็ไม่ได้โหดถึงขนาดที่ว่าอยู่แบบ กระโดดถีบหน้านั่นก็ไม่ใช่นะผมไม่ได้โหดแบบถึงขนาดระดับเทพนะระดับ professional นะผมไม่ได้โปรขนาดนั้น นั่นไง นี่เนี่ย ผมพยายามจะยิงให้มันโดนรางกระสุนเนาะเพราะว่ามันจะมีสิทธิ์ติดไฟนะ หรือครึ่งเดียวก็ได้อะ ว่าครึ่งเดียวก็เกิดประกายไฟได้เนาะ แปลว่าใส่กระสุนอยู่นี่หว่า ว่าตรงนั้นหน้า KV 1S เอาไปกิน กล้องเล็งเสีย แน่เน็ตเน่าโทษที ไม่ทันแน่เลยมันไปก่อน แต่ก็มีสิทธิ์ยิงได้อีกรอบ เนี่ย แน่ยังไม่ยิงก่อน นี่ 300ไม่มีแล้วมั้ง ว้าวว้าวว้าวเดี๋ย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 วใครไลน์มาเนี่ยอ๋อแม่โทษที ยิงยังไงให้ถูกจุดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีคันเดียวนี่หว่าผมเพิ่งเห็นบ้าจริงเพื่อนไปไหนหมดวะเพื่อนตายหมดแล้วเช็ด วันนี้ผมแค่จะปั๊มตังค์เนาะ เพราะว่าผมมีไอ้นั่น ใบอะไรวะ เดดีเดดีเดดีเด นี่ผมมี VIP เนาะเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรวะดูก่อน เนี่ย ใบนี้เนาะ ผมได้นี้มาเนาะ9 ชั่วโมงเนาะผมก็ไม่ได้เล่น9 ชั่วโมงครบหรอกนะ แต่ผมก็เล่นเล่นเล่นบ้างพักมั่งอะไรอย่างงี้ จะพยายามเล่น KV นะ KV เป็นตัวปั๊มตังค์ผมเลยแหละเป็นตัวปั๊มตังค์ตัวหลักนะ ส่วนไทเกอร์ผมก็ไม่ค่อยเล่นนะเพราะว่าทุกทีผมเล่นผมก็แพ้นั่นแหละเจอแต่ไอ้พวกรถถังโหดอย่าง IS 2อะไรอย่างงี้ IS อะไรอย่างงี้นะ หรือที่แย่ที่สุดคือ KV 2คันนะ แม่งแบบยิงหน้าผมยิงหลังผมตายเลยนะตายเถอะนะโดนไฟไหม้ตาย <laughs> โคตรแย่ มันมี KV 2เหรอ มี โคนุเฮลแคท SU 100ท่านผู้ชมรู้ไหมมันแพงแค่ไหน เอ๊ะขนาดแม่งอีแค่ AP ใช่ไหมปกติแล้วจากการอื่นน่ะ AP มันจะราคาแพงกว่าใช่ไหมแต่ KV ผม700เนาะ แต่อย่าไปเทียบกับ HE ผมคนละอย่างกันเลยนะ100นะ ไม่ HE 825มั้ง ต้องระวังตรงหน้าโห พูดปุ๊บเจอปั๊บถอยแล้วว้าวกี่คันแล้วแหละโอเค KB มาด้วย100ทำไมมัน 1,700 วะเลื่อนมัน 1,700 ต้องชมก็ช่วย request หน่อยนะว่าทำไมมันเลื่อนเยอะกว่าผมเนาะไอ้ 1,700 นะไอ้ KB 2มันอะ แม่งแค่เริ่มต้นแม่ง คนขับมันก็โดดละ SU 100Y นี่หว่าเมื่อกี้ อันตราย เอาไป ใครมากับผมบ้างเนี่ย มีแค่ไทเกอร์พี เรื่องถูกเปล่าไม่รู้ อันตรายมากเลยอะ SU 100Y เนี่ยต้องรอให้มันยิงก่อนนะแล้วเราค่อยยิงมันกลับ ยิงมันดิ ก็ทำไมเงียบจังวะ แต่ผมยังไม่เปิดนะผมจะให้มันเปิดก่อนแล้วผมค่อยเปิด อันนี้ อ๋อนั่นไง SU 100ว้าวว้าว KV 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 อ่ะ น่ากลัวมาก KV มันนะ ทำไมมันยิงผม698วะมันเตอะ The fuck T25 AT ข้ามก่อนกันแล้วกันนะ โทษทีของเกมนี้ผมเล่นกะ ก็ไม่ได้กะถึงขนาดที่ว่าแบบตายรัวๆนะบางทีก็ชนะ แต่บางทีเนาะ เอาไอ้รถคันนี้มาบึ้มบ้านมันเหรอวะ อันนี้ดีกว่า การมองเห็นเพิ่มขึ้นเหรอ ความเสียหายต่อวิเพิ่มขึ้น33วันนี้ ผมจะเล่น รถถังหลายคันหน่อยเนาะ แล้วก็จะพยายาม อัดคลิปให้มันบอกให้มันสั้นสุดเนาะเพราะว่าเกมนี้มันท่านผู้ชมก็รู้เนาะเพราะว่าภาพมันสวยนะยิ่งสวยยิ่งกินพื้นที่ในโทรศัพท์ผมเนาะ ปีกไก่ทอด ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดเอากระหล่ำเล็บมาแล้วนี่ เขาไม่ได้จ่าย บอกเลย โอเคเมื่อกี้ผมไม่ได้ดู โอ้โหมันมีรถถังเบาสองคันนะผมลง ไอพวกรถถังเบาพวกเนี้ยมันชอบตีหลังผมเนาะที่มันไม่ใช่อาเบะนะเรียกว่ารถถังอาเบะ ว้าวว้าวว้าวรถไฟอะไรเนี่ย รถไฟอีน้ำ อยากรู้ว่าใครเป็นคนออกแบบวะรถถังอเมริกา The fucker ไปเลยวู้ สตั๊ก 3G ไปเลยพวก รถถังเบามีหน้าที่ในการตรวจจับเนาะแต่ผมก็ตรวจจับไปด้วยแล้วก็ หนีนะ โอ้นั่นไง B1 โอ้รถถังที่มีเกาะเยอะกูถอยแล้ว B1 ว้าวว้าวว้าวใครยิงผมเมื่อกี้ B1 ใช่ไหม แม่งเอ้ย มันก็จะเข้าศึกได้แล้วแต่มันแค่25เองเหรอ What the เอ้า what the นี่ใช่ไหม เมื่อกี้อะไรยิงวะ ตัดไปค่ายแน่เลยวะ อ๋อนั่นไงนั่นไง แฮกเกอร์แล้วก็ <laughs> เป็นรถถังกันนี้ผมเอาไว้ฆ่าไอ้พวกมีค่าโดยเฉพาะนะ แต่ถ้าไปฆ่าทันมันทันก็ตายไป โอ้นั่น เพื่อนมึงไปดิวะ ขอโทษพูดกับหยาบไม่รู้มันหยาบเปล่าด้วยซ้ำ ว้าวทำไมกอดมีขนาดนี้วะ มีหนานี้เรือ นี่ไหนทำไมกรอบเยอะจังวะ มึงมาทำไมวะ โอ้ ใครยิงวะ โอเคดีดีนะยังไม่ยิงก่อนนะเสียกระสุนฟรี SU 85มันวิ่งมาตรงนั้นมาจังวะว้าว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 เน็ตเน็ตเน็ต ว้าว รู้สึกก็ชนะใช่ เอาอีกสักหนึ่งตา นะเราก็จะเก็บเงินเพิ่ม ของไทเกอร์ก็แล้วกัน ไม่ใช่ไทเกอร์นี่ นั่น VK36 ไทเกอร์ ไทเกอร์นี้ผมไทเกอร์ปืนยาวเนาะ ตัดเลยนะผมตัด ก็เหมือนอยู่ โอเคมา ต่อกันเลยเนาะ เฮ้ยเรามีนี่หรอวะ แพน เนอร์ ไอเจแพนเทอร์นะผมไอ เราคันนี้เรานี่เราคันนี้เลยเห็นไหมไอคันนี้ อยู่ข้างบนตัวเอ็นเนี่ย แต่ฟักเดินหน้าแล้ว เดินหน้าอะไรขับไป เดินหน้าผมก็ไม่ว่านะไม่เถียง ใครมันจ่อตูดกูเนี่ย ใครมันจ่อตูดผม มีโอ้ย KV4 อ่ะสุดยอดรถถังนะ บอกเขาเกลียดรถถังคันนี้ด้วยนะ ผมไม่ได้เกลียดอะไรขนาดนั้นหรอกเพราะว่าเกาะโคตรเยอะเลยนะแต่ damage ก็ เอาเรื่องอยู่นะแต่ก็ไม่ได้เท่าKV นะ ผมจะพยายามไม่เสี่ยงเนาะผมจะพยายาม safe safe หน่อยนะ ทีนี้ต้องใช้วิธีการ save เนาะแล้วก็สมาธิ Tiger 2ยิงทะลุได้ไหมเนี่ย ตกใจ ตกใจเลย นี่คือ KV4 ครับผมปืนพี่แกเขาก็จะโคตรยาวขนาดนี้ผมว่าอันนี้จะบังได้นะ วิธีการดูผมว่าอันไหนบังได้ก็ท่านผู้ชมต้องชนก่อนนะ โอเคอันนี้บังได้ ถังหนักพวกนี้มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งผมก็คือ ตรงที่ว่ามันซ่อนแอบยากเนาะ ในพวกในนี้ต้องมีสักอันสักตัวหนึ่งอะสักคันหนึ่ง โอเค พี่ไปไม่มีใช่ไหมเราไป ยึด ถึงน้ำมัน ยิงได้ไหมเนี่ยไม่กล้ายิงว่ะเสียกระสุนฟรี ราคาแพงนะผมไม่ได้สนใจเรื่องกระสุนอะไรมากผมเรื่องกระสุนหมดผมไม่สนใจหรอกเว้ยแต่ถ้าเป็น KV2 นี่คือแบบแม่ง800 บาทนะ1 2อุ้ย ใครวะเนี่ย โหมันอยู่ใกล้เราด้วย ผมรู้ว่าผมตรงนี้มันหลบไม่ได้เนาะแต่นะก็ช่วยแบบ ไม่ให้ศัตรูรู้ว่ากดผมอยู่ตรงไหน ทำไมต้องโดนตีตะคำ ตี อย่างนี้นี่ไงนี่ไง วันนี้เดี๋ยวน้องกระแพงมันช่วยอะไรไม่ได้ พูดมากแล้วผมนะ ใครมัน damage หนึ่งวะเมื่อกี้ ใครก็สองเหรอ King Tiger King Tiger พระทัไทเกอร์ธรรมดานะใครเนี่ยผมมาดูกัน โอ้ทำไมเกาะมันเยอะกันนะไฟไหม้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 อ้าวอ้าว เดินตายตอนนี้นี่นะ What the fuck นี่อะไรวะเนี่ย SU S ไม่ ISU 152นะ ผมจำได้ของใน ประวัติศาสตร์นะ KV2 ครับผม จากที่ได้พัฒนาไปนะผมก็มี ISU นะผม152แล้วก็เขาก็ รถอะไรวันวะเนี่ย AMX Defender แม่ง skin หรือว่าเขาเก็บสะสมวะ สะสมชิ้นส่วน skin หรือเปล่า อย่าไปบอกบนเลยมากเนาะไปได้ <laughs> โอเคผมก็นะสำหรับคลิปนี้ผม ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด subscribe ให้เป็นกำลังใจผมด้วยเนาะแล้วก็ในวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับเจอกันใหม่คราวหน้าเนาะ